หมอลำขวัญใจแฟนๆแมนจักรพันธ์สวัสดีพี่น้องครับ
สมการรอคอยม่วนกันคักๆม่วนอีกแล้วค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มีนาคม หกห้า ณ บริเวณพัทยาเหนือสายสาม ลานป่าเกื้อ พบกับคอนเสิร์ตหมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นสุดยอดหมอลำร่วมสมัย
ว่าจะไม่ลืม
หมอลำขวัญใจแฟนๆ แมนจักรพันธ์
ลืมหรือเปล่าที่เราสัญญาคำมัน ว่าจะไม่ลืมกันหากมันจับมือประสานจะเป็นแรงใจให้กันตราบนานเท่านานรอยยิ้มหวานหวานสืบสานด้วยความจริงใจ หรือมีคนใหม่เปลี่ยนไปหาใครแทน
ค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มีนาคม หกห้า ณ บริเวณพัทยาเหนือสายสาม ลานป่าเกื้อ สนุกไปกับหมอลำขวัญใจแฟนๆ นำทีมงานโดย แมนจักรพันธ์ พร้อมทีมงานคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระเอกหนุ่ม เบิร์ด ผไทเทพ หมิง สอนชัย นิรันดร์เพชรศิลา เติ้ลสิทธิกร เจมส์ธวัชชัย พร้อมทีมงานนางเอก ไม่ว่าจะเป็น บี ประภาพร หมิว กนกกัน เก๋จามรี ปีใหม่เขมิกา บิวตี้สุกัญญา พร้อมทีมงานพระเอกนางเอก นักแสดงดาวตลกชั้นนำของเมืองไทย น้องนางหางเครื่องล้นเวทีมากกว่า สองร้อย ชีวิต สัมผัสการแสดงร่วมสมัยกับหมอลำขวัญใจแฟนๆ เต็มวงเต็มโชว์ ชุดใหญ่
อยากกอดอายจากสองนาทีอยากกอดแค่นี้เพราะอายคนมีเจ้าของลอยมาให้กอดหน่อยนะพ่อหนุ่มเนื้อทองถึงบ่ได้อายมาครอง